ความสบายที่ไม่สิ้นสุดด้วยหมอนหนุนใยสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่น extra ขนาดใหญ่พิเศษ และโปรโมชั่น หนึ่งแถม หนึ่ง สวัสดีค่ะ แนะนำสินค้าน่ารักน่ารักค่ะ ที่หมอนหนุนใยสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่น extra น่าสนใจมาก เพราะมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ หนึ่ง โพลีเอสเตอร์คุณภาพสูง ทำจากวัสดุโพลีเอสเตอร์คุณภาพดี ที่ช่วยลดกระหน่ำโรงงานและมีความคงทน สอง ขนาดใหญ่พิเศษ แพ็คคู่ มีขนาดใหญ่ สิบหกคูณยี่สิบห้า นิ้ว ที่จะให้คุณมีพื้นที่เพียงพอในการหลับ สาม ผ้า Microtex หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใยสังเคราะห์ ผ้า Microtex ที่ไม่สะสมฝุ่นและมีลายสวย ทำให้รู้สึกสบายและสบายผิว สี่ เส้นใยกลวงผสาน เส้นใยน้ำหนักเบาและนุ่มฟู ที่จะช่วยให้คุณหลับสบาย ห้า คำแนะนำในการซัก สามารถซักได้โดยไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มลงบนผ้าโดยตรง และควรอยู่ในกระเป๋าทุกครั้งที่ซัก หก โปรโมชั่น หนึ่งแถม หนึ่ง มีโปรโมชั่นพิเศษที่ให้คุณได้หมอนหนุนอีกชิ้นหนึ่งฟรี มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาหมอนคุณภาพสูงและสะดวกสบายในการใช้งาน สนใจกดสั่งซื้อสินค้า ตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ขอบคุณค่ะ